สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข เอ่อเลขพ่อสารคามเลขสูตรคำนวณนะคะหนึ่งในนั้นจะมีเลขวงในเลขสั่งล็อกมาน้ำกันสองคู่นะคะ แยกบนแยกล่างนะคะแต่ว่าเลขสั่งล็อกนี่มาสองคู่มีแต่เลขสองตัวล้วนๆนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อสารคามนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนนทยาครับสวัสดีครับ
ขอเชิญหลายๆเด้อพ่อกว่าเวลาจะว่างเวลาจะตรงกัน
เพิ่งมาเลยครับ
ผ่านไปตั้งหลายมือเพิ่งจะมาอาร์ตค่ะ
อ่าทำงาน นนทยาทำงานเยอะอยู่แล้วแหละ
เยอะค่ะพ่องานเยอะงานหลาย <laughs> จะไปใส่แน่เวลาบ่ค่อยมี
ครับ
เอ่อ
เวลากินข้าวนี่แหละผมว่า
<laughs> กินบ่กินก็อ้วนพ่อเอ้ย ตั้งแต่ฉีดยาโควิดมาน้ำหนักขึ้น
ที่เขาว่าดิ
<laughs> ขึ้นโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
อ่างวดนี้เฮ็ดไว้แล้วบ่คะพ่อ
ได้แล้วร้อยครับเป็นเลขสูตรนะครับไปสร้างเลขมาไปผลละ
ค่ะค่ะ ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับว่าหันกับวิ่งหกคือเนาะหากับหกเนาะแม่นพอนนทยา
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เอ่อหากับหก
มันเลขเขาหลายอาจารย์อันเขาเลขวิ่งหนูก็เลยบ่เว้าถึงเพราะเวลามันหลายมันจะลงเพจบ่ได้หนูก็เลยเว้าหน่อยๆก็ปล่อยเลยนะคะขอโทษหลายๆเด้อค่ะหลังเลขออกบ่ได้เอ่ยว่าของผู้ใดเขาเลขวิ่งผู้ใดเขา
ครับแม่น
อ่าใกล้เคียงอะค่ะ
คนที่ว่าออกคลิปหลายธรรมดานะครับมันต้องยากอยู่ยากธรรมดาครับอย่างนั้น
แม่นค่ะ ค่ะ อ้าวหนูพร้อมแล้วค่ะพ่อ
เอาพร้อมได้ก็จัดได้เลยครับจัดได้เลยครับเอาวิ่งครับเอาวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับโอ้วิ่งหาตัวหัวลองมึงครับ
วิ่งหนึ่งบนหรือล่างค่ะ
เอาเอาบนครับล่างมิตรหาครับลองเบิ่งทดสอบเบิ่งก่อนครับ
วิ่ง
วิ่งหนึ่งตัวเดียว
วิ่งหนึ่งตัวเดียววิ่งหนึ่งบนค่ะ
ตอนแล้วมันวิ่งหนึ่งกับสองแล้วผมมักหนึ่งนะวันนี้วันอาทิตย์มันถีมาหนึ่งอยู่แล้วนะวันอาทิตย์อ่ะ
ค่ะจับคู่ค่ะ
จับคู่ครับจับคู่ครับสามหนึ่งครับ
สามหนึ่งค่ะ
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งค่ะ
วันนี้ก็เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้าค่ะ
เอาเท่านั้นแหละครับบ่หลายดอกงวดนี้
สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเน้นตัวใดค่ะพ่อ
เอา สามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งแหละครับพอเป็นสอบหนึ่งผมสอบหนึ่งวันนี้
เน้นสามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งมีเลขสามตัวบอ
สามตัวก็ เอาตัวนี้นะครับเอาอันเก้าเก้าหนึ่งครับ
เก้าเก้าหนึ่ง
เก้า ครับครับ เอาเท่านั้นแหละครับบ่หลาย
ข้าง ข้างล่างมีบ่ค่ะพ่อ
ข้างล่างวิ่งเก้าครับวิ่งเก้าครับ
วิ่งเก้าล่าง
อ่าแล้วมันถึงมีแปดเดียวผมผมสอบวิ่งตัวเดียวถ้าแล้วมันแปดกับเก้าล่ะผมเอาเข้าตัวเดียว
ค่ะ
บอลแลนหลายตัววิ่งหลายตัวเอาครับจับคู่ครับแปดห้าครับ
แปดห้า
แปดสามครับ
แปดสาม
สามเก้าครับ
สามเก้า
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้า
ครับเอาเท่านั้นครับเอาเท่านั้นแหละ
แปดห้าแปดสามสามเก้าห้าเก้าเน้นตัวใดค่ะพ่อ
เน้นแปดห้ากับสามเก้าครับ แปดห้ากับสามเก้าล่างวิ่งเก้าครับงวดนี้
แปดห้ากับสามเก้า เอ่อมีเลขมีเลขลับบ่ค่ะ
เลข เลขสั่งล็อกครับวันนี้เอาเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนซื้อไหมเลขสั่งล็อก
อ๋อเลข
วงในเลขสั่งล็อกวงใน
เลขสั่งล็อก
เลขสั่งล็อกวงใน เปลี่ยนใหม่แล้ว
ค่ะ
เอาเก้าหนึ่งกับแปดหนึ่งครับเท่านั้นแหละครับ
เดี๋ยวนะคะ
เก้ากับแปดหนึ่งเลขสั่งล็อกวงใน
เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งครับ ครับเท่านั้นแหละครับ
เน้นตัวได้เน้นตัวได้ค่ะพ่อเลขสั่งล็อกนะ
เลขสั่งล็อกวงใน ผมคือมักเท่ากันดีสิเนาะน้องวันนี้เราจะมักเก้าแล้วเก้าคือมาแห้งงวดเนี่ยเก้าหนึ่งครับมาเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับพอเก้ามาแห้งลง
เมื่อ เมื่อแล้วมันปะคะ
ครับเท่านั้นแหละครับเก้าหนึ่งกับแปดหนึ่งเลขล็อก เลขสั่งล็อกวงในเลขสั่งล็อกวงใน
อ่าแนวทางของพ่อสารคามงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ด ข้างบนเลขวิ่งเลขแลนสายวิ่งสายแลนหนึ่งตัวเดียววิ่งหนึ่งตัวเดียวจับคู่สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า เน้นสามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเลขสามตัวมากคู่เดียวคือเก้าเก้าหนึ่ง ข้างล่างวิ่งเก้าตัวเดียวจับคู่ให้ แปดห้าแปดสามสามเก้าห้าเก้าเน้นที่แปดห้ากับสามเก้า เลขสั่งล็อก เก้าหนึ่งกับแปดหนึ่งเน้นเก้าหนึ่งตรงกันบ่คะพ่อ
นี่ครับผมตรงอยู่ครับตรงดีอยู่ครับมาอยู่ดอกให้เห็นอยู่หมดเนี่ย
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อสารคามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อสารคามนะคะพอแล้วก็ มีเลข หลายๆอย่างนะคะเลขสูตรเลข เอ่อเลขรัฐบาลได้เลข ลาวนะคะแต่ว่านนทิยาขอแต่รัฐบาลอย่างเดียวนะคะพอเพิ่นก็ความเป็นจริงพอเราเฮ็ดให้ตั้งแต่ต่องวดนะคะ เอ่องวดที่ผ่านมาก็เลขเข้าหลายอาจารย์หลายสำนักนะคะนนทิยาก็วุ่นกับการ เอ่อเฮ็ดบัญชีนะคะเฮ็ดบัญชีให้หลายๆท่านหลายๆคนนะคะที่ เอฟ ซี ฝากน้ำใจมาให้อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ให้น้องแท่นแน่ให้พระอาจารย์ปริศนาแน่ เอ่อแม่น้องระดาแน่แม่วาดแม่ปู น้องคอปเตอร์น้องแท็กเตอร์นะคะหลายคนนะคะนนทิยาเฮ็ดบัญชีก็เลยหลายมือผ่านไปกว่าจะได้มีเวลาโทรกลับไปหาพ่อเพิ่นนะคะก็เป็นการล่าซ่าจักน้อยบางท่านบางคนอาจจะเห็นเลขอาจจะว่า เอ่อเลขลอกลอกเลียนการบ้านนะคะว่ามันจริงเพิ่นส่งให้แตะโดนแล้วเฮาเวลาบ่มีเวลาโทรกลับหาเพิ่นนะคะ ตัวเลขมันก็มาคล้ายๆกันนะคะ จะเว้าแบบใดก็เว้าได้จะมองแบบใดก็มองได้นะคะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นสูตรของเพิ่นมันก็สามารถมาตรงกันได้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะสรุปว่าแนวทางของพ่อสารคามงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดแยกบนแยกล่างนะคะ ข้างบนสายวิ่งสายแลนผู้ใดมักแลนมักวิ่งมักออกกำลังกายหนึ่งตัวเดียวนะคะจับคู่สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า เน้นที่สามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะคะสำหรับเลขสามตัวเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ข้างล่างวิ่งเก้าตัวเดียวนะคะผู้ใดมักวิ่งมักแลนมักออกกำลังกายจัดไปพี่น้องวิ่งเก้าตัวเดียวนะคะแปดห้าแปดสาม สามเก้า ห้าเก้าเน้นที่สามเก้ากับแปดห้านะคะ เลขสั่งล็อกวงในเก้าหนึ่งกับแปดหนึ่งนะคะเน้นที่เก้าหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อสารคามนะคะ